สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำทำนาย ยินดีเข้าสู่ช่อง Wake Up by Sand Oracle นะคะ ดูดวงกับแม่หมอทรายนะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาดูกันว่าราศีมีนนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะแม่หมอทรายก็มีสามหัวข้อก็คือมีการงานการเงินแล้วก็ความรัก เดี๋ยวขอเริ่มดูการงานก่อนเลยนะคะว่าการงานของชาวราศีมีนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องอะไรบ้างของการงาน อขอเปิดสามใบก่อนนะคะ อุ้ย ว้าวว้าวว้าว <laughs> สามว้าวเลยนะคะ คือการงานเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนกับแบบถึงจุดที่จะได้รับผลตอบแทนแล้วอ่ะ มันเหมือนเหนื่อยมาทั้งปีหรือเหนื่อยมานานแล้วนะคะ ของคนชาวราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเหมือนบางคนเนี่ยอาจจะได้โบนัส อาจจะได้เงินก้อน หรือว่าการเงินเนี่ยมันคงที่แล้วนะคะ มันอยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้เดือดร้อนแล้วนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น อืม บางคนเนี่ยอาจจะมีเงินที่เก็บด้วยซ้ำนะคะ มีเงินเก็บ มากขึ้นนะคะ ในด้านของการงานนะ การ การเงินกับการงานมันก็สัมพันธ์กันนะเนาะ การงานนะคะ มองว่า เอ่อ ครอบครัวเนี่ยมีการ มีการ support มากขึ้นนะคะ เพื่อนร่วมงานก็เหมือนจะมีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในด้านของการงาน มันเหมือนกับแบบว่าถึงจุด ที่ชาวราศีมีนเนี่ย โอ้ success ในด้านของการงานเลยทีเดียว นะ อืม อันนี้ก็เป็นครอบครัวนะคะ นี่ก็เป็นบ้านเนี่ย การงานเนี่ยอาจจะมีการไปสังสรรค์กับเพื่อนเพื่อกระชับมิตรด้วยก็ได้นะคะ ในด้านของการงาน อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยู่นะคะ อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะกระชับมิตร ให้ลองค่ะ ลองไปกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปดื่มด้วยกันนะคะ เป็นในรูปแบบนั้น อ่ะ สบายสบายชิลๆค่ะ อาจจะไม่เดือดร้อนอะไรมากนะคะ อาจจะนิ่งๆนะคะ ไม่เดือดร้อน นิ่งแบบไม่เดือดร้อนนะคะ ไม่ได้นิ่งแบบร้อนรนอย่างนั้นนะคะ ของชาวราศีมีน อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ อีกสักสามใบเนาะ การงาน จะเป็นยังไงบ้าง โอเค จริงๆ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะคะ อาจจะบางคนนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องมีราวกันอยู่ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าในงานของตัวเองนั้นๆ อาจบางคนน่ะอาจจะไม่ได้มีเรื่องกับคน แต่อาจจะมีเรื่องกับงาน <laughs> นะคะ ของชาวราศีมีน อ่า การงานนะคะ ถ้ามันติดขัดอะไรนะคะ ใน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือให้ลองเปิดใจคุยกันนะคะ ใน ในด้านของคนที่ไม่ได้ทำงาน ประจำนะในด้านของธุรกิจหรือว่างานที่เป็นส่วนตัวนะคะให้ลองเปิดใจลองลองปรึกษาคนในครอบครัวในเพื่อนสนิทนะคะหรือว่าคนรอบๆตัวที่ รับฟังความคิดเห็นเรานะคะหรือว่ารักเราเมตตาเรา นะสำหรับการงานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย ไพ่แนะนำมาบอกว่า ให้ ถ้าถ้าแย่จริงๆเลยนะให้ลองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ อาจจะมีการไปบอกหัวหน้าไปแจ้งที่ทำงานหรืออะไรพวกนี้นะคะก็จะได้รับความยุติธรรมมากขึ้น นะคะแล้วก็หรือบางทีเนี่ย ไพ่ก็แนะนำว่าถ้ามันแบบสุดวิสัยจริงๆนะให้อยู่เฉยๆนะคะอยู่กลางๆเราอย่าไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะให้อยู่เป็นกลางเข้าไว้ นะแล้วก็ในด้านของการงานนะคะ มองว่าจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติม จากงานที่ทำอยู่ด้วยนะคะอาจจะมีการศึกษาหัวข้อต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเพื่อเพื่อการงานที่ดีของเราเนาะเพราะว่าตอนนี้การงานของชาวราศีมีนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะอืม ขอเปิดเพิ่มอีกสักสองใบนะคะในด้านของการงาน ของชาวราศีมีนเดือนกุมภาพันธ์ โอ้ เด่นจริงๆนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครทำงานออนไลน์นะบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์ของคุณเนี่ย คุณจะเป็นที่จ้องจับตามองทุกคนจะโฟกัสคุณทุกคนจะจะต้องชื่นชมคุณน่ะหรือคุณจะเป็นดาวเด่นโดดเด่นในด้านของการงานเลยทีเดียวนะคะ อืมจะมีคนที่เข้ามาดูคุณเยอะมากๆถ้าทำงานด้านออนไลน์ นะอันนี้คือถ้าใครยังไม่ทำเนี่ยและจะ ค่อยๆก้าวเข้ามาสู่งานออนไลน์เนี่ยก็แนะนำเลยนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมีน ค่อนข้างเด่นนะคะงานออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานออนไลน์นะคะ การงานก็จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปด้วย คน รอบๆตัวที่เริ่มมองว่าคุณนะเป็นคนทำงานเก่งนะคุณเอองานคุณเนี่ยมันทำให้คุณโดดเด่นนะคะคุณอาจจะเป็นคนเก่งที่ทำงาน ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่พอในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเหมือนผลงานต่างๆที่คุณได้ทำมาความอดทนหรือว่างานที่คุณแบบ ออกแชร์ไอเดียอะไรพวกนี้นะคะมันเริ่มเห็นผลแล้วคนจะเริ่มเห็นศักยภาพในตัวของคุณแล้ว นะคะในเดือนของ กุมภาพันธ์ขออีกหนึ่งใบค่ะสำหรับการงาน ของชาว ราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ อ่า บางคนนะคะอาจจะมีการ เริ่มงานใหม่ด้วยนะคะมีการคิดงานใหม่ที่จะทำ บางคนอาจจะมีการ ย้าย ย้ายเอ่อย้ายที่ทำงานย้ายตำแหน่งนะคะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เอ่อบางคนก็ถ้า ถ้าคนที่ทำธุรกิจนะคะอาจจะมีการขยายสาขามันมีการที่ เกิดจากความคิดไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์ของคุณการต่อยอดของคุณเนี่ย คุณสามารถทำได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ อืมในเดือนกุมภาพันธ์นะ โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปนะจะดูเรื่องของ การเงิน นะคะเดี๋ยวขอเก็บ อันนี้ก่อนนะ ขอดูในเรื่องของการเงินนะคะของชาวราศีมีน แม่หมอว่าแม่หมอพูดเร็วอะ <laughs> พอพูดเร็วแล้วรู้สึกว่าเออเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็เอออ่ะเหนื่อยพออ๋อพูดเร็ว จะพยายามพูดช้าๆนะคะการเงิน การเงินในเดือนของ กุมภาพันธ์นะคะของชาวราศีมีนนะคะขอดูการเงินหน่อยค่ะ อืม การเงินนะคะการเงิน ขยายเดี๋ยวขอขยายไปนิดหน่อยหนึ่งใบ โอเค การเงินนะคะ อืมอาจจะ บางบางคนนะบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะพอ พอเราเริ่มสำเร็จในเรื่องของการงานใช่ไหมเงินก็อาจจะเข้ามานะคะซึ่งอาจจะมีการหยิบยืมกันเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็พิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะแล้วแต่ การเงินนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไป บางคนนะอาจจะมีการแบ่ง แบ่งไป เผื่อแผ่ผู้อื่นอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่การยืมนะคะอาจจะเป็นการแบบบริจาค หรือการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำโรงทานอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของการบริจาคการทำทานนะคะ เออบางคนก็อาจจะทำทานกับคนก็ได้นะคะด้วยการหยิบยืมนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเงินที่จะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้อาวุโส ที่มีอายุมากกว่า นะคะการเงินเนี่ยมองว่าได้มาจากคำพูดของคุณด้วยนะคะในด้านของการเงิน คำพูดของคุณนะคะจะดึงเงินเข้ามาของชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ นะคะพูดดีนะจะได้รับโอกาสเข้ามานะคะโอกาสดีๆเข้ามาการเงินเข้ามาด้วยศักยภาพการทำงานของคุณนะคะที่ดีเมื่อกี้นี้นะคะอาจจะมองเห็นหัวหน้าจะมองเห็นนะคะก็เลยอาจจะมีการยื่นโอกาส ที่อาจจะเพิ่มตำแหน่งเพิ่มอะไรให้นะคะก็อาจจะมีเงินค่าตำแหน่งอะไรพวกนี้เข้ามา ในในรูปแบบนั้นแต่ทีนี้เนี่ยก็มีไพ่แบบนี้มาเตือนนะคะเตือนอาจจะมีในเรื่องของการหยิบยืมเงินนะคะให้ระวังหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันรั่วไหลออกไปทางด้านครอบครัวของตัวเอง นะ แล้วก็ขอดูการเงินต่อค่ะ จะเป็นยังไงอีกบ้างนะคะ ขออีกสามใบ พูดเร็ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะปรับ ปรับตัวเองก่อน ฮึบ การเงิน อ่ะ การเงินสามใบนะคะ ชาวราศีมีน เป็นยังไงอีกบ้าง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก เนี่ย จริงๆด้วยการเงินของคุณอ่ะ จะมาจากการที่คุณตั้งอกตั้งใจทำงาน นะ การเงิน ค่อนข้างที่จะมีกินมีอยู่อย่างสุขสบายเลยนะคะ นะ ระวังเรื่องอ้วนให้ดีด้วยนะเนี่ย กินเยอะ มีความสุขไง พอมีความสุขปั๊บกินเยอะนะคะ เงินเยอะกินเยอะ ระวังนะคะ อ่า การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยคือเริ่มดีขึ้นและเริ่มที่จะเห็นเงิน อ่า บางคนอาจจะเป็นเงินก้อนนะคะ บางคนอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่เริ่มสะสมเริ่มเก็บนะคะ บางคนอาจจะมีเงินเก็บแล้ว ก็จะนึกขึ้นออกว่า เออ จะเอาไปใช้ อะไรดี เพื่อจะต่อยอดในการทำเงินต่อเงิน นะ เป็นแบบนั้นนะคะ ในด้านของการเงินค่อนข้างโอเคเลยนะคะ การงานกับการเงินของชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอเก็บก่อนแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูความรักกัน อืม ความรักของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวขอดูคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมีใครมาหมายตาหมายปอง หรือยังไงเราไปชอบเขาแล้วเขาจะชอบเราไหมนะคะ คนโสด คนโสดนะของชาวราศีมีนนะคะ มองว่ายังไม่ถึงเวลาที่คุณจะมีคู่เข้ามาหรือว่ามีคนคนรักเข้ามานะคะ เอ่อ มันยังไม่ใช่จังหวะเวลา ที่ดีดีกว่านะของชาวราศีมีนในเดือนเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ คนโสด ยังไม่ถึงเวลา นะยัง ไม่ใช่เวลา หรือบางทีเนี่ยคุณอะคุณตัวคุณเองอะยังไม่พร้อมหรอก ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเหมือน เหมือนยังติดอยู่กับอดีตอยู่นะคะ ยังมีความเป็นห่วงคนเก่า คนรักเก่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วมันเลยทำให้คุณนะยังไม่เปิดใจ นะคะ คนโสด อืม กลัวเหมือนคุณกลัวเสียใจอ่ะ กลัวว่าคนใหม่เข้ามาแล้วจะทำให้ตัวเองเสียใจอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย หรือบางทีคุณก็ไม่อยากจะเป็นห่วงใครแล้วอ่ะ เหมือนคุณเหนื่อยอ่ะ นะ เหมือนคุณเหนื่อยอ่ะแบบ อืม ไม่อยากห่วงใคร ไม่อยากต่อสู้อะไรกับใครแล้วนะคะ โอ้ยังไม่ใช่จังหวะเวลานะคะ คนโสด เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกสักสองใบ คนโสดนะ อืม เหมือนคุณยังสนุกกับความโสดของคุณอยู่เลยอ่ะ เนี่ย คุณยังสนุก คุณยังมีความสุขนะคะ ยังมีความลั้นลา ยังรักตัวเองอยู่อะ มองในมุมนี้คือมุมแบบคุณยังรักตัวเองอยู่ คุณยังอยากอิสระอยู่นะคะ คุณอยากมีอำนาจ ความ เพราะความโสดคืออำนาจ <laughs> เออ คุณอยากมีอำนาจอยู่อะ แบบนั้นนะคะ เนี่ย คุณ คุณรู้สึกว่าเวลาคุณเสียใจอะ คุณเสียใจจริงๆ แล้วคนที่ปลอบใจคุณนะคะ ทำให้คุณดีขึ้นได้ คือคนรอบตัวคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นเพื่อนคนที่คุณรักอะ คือเหมือนคุณกลัวเสียใจจริงๆนะ คนโสดอะ เหมือนคุณแบบยังไม่อยากจะเริ่มกับใครใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะ เวลาช่วงจังหวะชีวิตที่จะมีคนใหม่เข้ามานะคะ สำหรับคนโสด ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุย คู่รักนะคะ คนคุยมีคู่เป็นคู่รัก เป็นแฟนกัน อ่า ดูซิว่าความรักนะคะของชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้าง ขอเปิดสามใบก่อนนะ โอ้โห นั่งนับเงินกันเลยนะ อืม โอเค สำหรับคนที่มีคู่มีคนรักนะคะ เอ่อ มันมีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์เนี่ย บางคนน่ะอาจจะแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะ ชาวราศีมีนนะคะ เนี่ย มีการนั่งนับเงินหลังแต่งงานกันแล้วนะคะ อาจจะมีนั่นแหละ success ในเรื่อง ในด้านของคู่ อ่า อาจจะมีการเริ่มต้นใช้ชีวิตกันแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็สำหรับคนมีคู่นะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ หรือว่าเป็นแค่แฟนกันเนี่ย อันเนี้ยไพ่บอกว่า เอ่อ ด้วยความที่เป็นคนรัก เป็นคู่รักเนี่ย ด้วยไพ่สองใบเนี้ยมันมาประจวบเหมาะกันนะคะ คือมันต้องให้พื้นที่ให้สเปซกันบ้างนะคะ เอ่อ เป็นเพราะว่าแบบเหมือนบางคนนะงานอดิเรกอาจจะต่างกัน แต่ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะ บางคนคือ คืออ่ะถ้า ถ้าโชคดีเจองานอดิเรก เจองานอดิเรกที่ชอบเหมือนเหมือนกันก็ไปด้วยกันได้นะคะ แต่สำหรับบางคนน่ะที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วต่าง ต่างคนความชอบต่างกันอย่างเงี้ย อืม ก็มองว่าอยู่ด้วยกันได้นะ ยังอยู่ด้วยกันได้อยู่นะคะ แค่เว้นพื้นที่เว้นระยะความเป็นส่วนตัวให้กันและกัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคุณแบบจบงานอดิเรกของคุณแล้ว คุณก็เข้าหากันคุยกันได้นะคะ รู้เรื่อง เออ แค่ไพ่ออกมาบอกว่า เออ ต่างคนก็ต่างทำงานที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักไปนะคะ งานอดิเรกอะไรก็ทำไป แล้วก็ค่อยมาคุยกันนะคะ ก็คือแค่ชอบต่างกันแต่อยู่ด้วยกันได้ เออ แล้วก็ขอเปิดเพิ่มอีกสักสามใบนะคะ ให้กับคู่รักคนรัก อืม โอเค อ่ะ ไพ่นะคะ ออกมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยของชาวราศีกุมนะคะ เอ้ย <laughs> ชาวราศีมีน แม่หมอตกใจ ชาวราศีมีน อ่ะ ถ้าเกิดว่า มีปัญหากันนะ อยากให้ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าให้มันถึงขั้นต้องไปไปฟ้องไปบอกใครนะคะ หรือว่าไปไปเล่าอะไรให้ใครฟังอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรื่องมันจะเลยเถิดไปกันใหญ่ นะคะ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ซึ่ง ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันทั้งคู่ นะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะละเลยไปบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องหันหน้าคุยกัน เนาะ อันนี้ไพ่ก็ขึ้นมานะคะ เนี่ยแล้วก็ไปเที่ยวไปอาจจะจะไม่พูดทางด้านศาสนาแล้วกันเนาะ เอ่อไปเที่ยวไปทำกิจกรรมร่วมกันดีๆนะคะ แบบนั้นดีกว่า เนาะ คือเหมือนเป็นการ ไพ่ก็ออกมาแบบบอกเตือนละกันว่า เออให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ นอกจากจะให้พื้นที่ส่วนตัวอะไรกันแล้วน่ะ เวลาพอหมดเวลาพื้นที่ส่วนตัวเนี่ย บางคนนะ อาจจะต่างฝ่ายต่าง ติดโซเชียลอย่างเงี้ยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าห่างเหินเกินไปนะคะ ก็คอยดูคู่ของแต่ละคนเอาละกันเนาะ ค่อยๆคุยนะคะ คุยกันดีๆ อย่าละเลยความรู้สึกซึ่งกันและกัน มีเวลาก็ออกไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอสายต้องจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะ ทรายมี pick a card ให้เล่นนะคะ แล้วก็คลิป random ให้เล่นค่ะ เดี๋ยวจะอัพคลิปมาเรื่อยๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย